เวลาที่เราต้องไปหาคุณหมอ โดยเฉพาะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูหรือ พี เอ็ม แอนด์ อาร์ เนี่ย การเตรียมตัวมาให้ดีๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ในเนื้อหาชุดนี้เราจะมาดูกันครับว่าแค่เตรียมตัวดีๆเนี่ยมันจะช่วยให้การวางแผนการรักษามีประสิทธิภาพสูงสุดได้ยังไง เคยเป็นกันไหมครับ เวลาจะไปพบคุณหมอที่ไร ก็อดกังวลไม่ได้ว่า เออเราต้องเตรียมข้อมูลอะไรไปบ้างนะ หรือว่าต้องเล่าอาการยังไงให้ครบถ้วนที่สุด เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้แหละครับ จะเป็นเหมือนไกด์ง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนการเตรียมตัวธรรมดาธรรมดาให้กลายเหมือนแผนที่นำทางไปสู่ผลลัพธ์การรักษาที่ดีขึ้นครับผม เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือหลายคนอาจจะคิดว่าไอ้แบบสอบถามที่ต้องกรอกก่อนเจอหมอเนี่ย มันก็แค่เอกสารใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยนะ มันคือพิมพ์เขียวใช่ครับ พิมพ์เขียวสำหรับการรักษาเลยทีเดียว ลองคิดดูง่ายๆนะครับ ถ้าเราเตรียมข้อมูลไปครบถ้วนไปเป๊ะ เวลาที่เราได้คุยกับคุณหมอเนี่ย ก็จะถูกใช้ไปกับเรื่องสำคัญสำคัญ อย่างการวางแผนการรักษาจริง ๆ จังๆ เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาซักประวัติกันนาน เรียกว่าใช้ทุกนาทีให้คุ้มค่าที่สุดครับ ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดๆ เลยว่า ทุกอย่างที่เรากรอกลงไปในแบบฟอร์มเนี่ย มันมีเหตุผลของมันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการปวด มันช่วยคุณหมอเข้าใจว่ามันหนักแค่ไหน เรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน ก็เพื่อตั้งเป้าหมายการรักษาที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด เพื่อให้แผนการรักษามันเป๊ะและปลอดภัยที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคนนั่นเองครับ เอาล่ะทีนี้เรามาเจาะลึกถอดรหัสเจ้าแบบสอบถามนี้ กันทีละส่วนเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่รู้สึกว่ามันยุ่งยากซับซ้อนอะไร เริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ส่วนนี้คือพระเอกของเราเลยก็ว่าได้ มันคือเรื่องอาการหลักๆ สาเหตุที่เราต้องมาโรงพยาบาลในวันนี้นั่นแหละครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย อย่างการที่เราชี้จุดที่ปวดเป๊ะๆบนรูป หรือบอกว่าปวดร้าวลงขาด้วยนะ ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ ที่ช่วยให้คุณหมอเห็นภาพในหัวเลยว่า เอ๊ะน่าจะต้องตรวจตรงไหนเป็นพิเศษ มันเหมือนกับการบอกใบ้ให้คุณหมอตั้งแต่ยังไม่เริ่มตรวจร่างกายเลยด้วยซ้ำ โอเค ส่วนที่ สอง กันต่อนะครับ หลังจากบอกอาการไปแล้ว ทีนี้เราจะมาคุยกันว่า ไอ้เจ้าอาการที่ว่าเนี่ย มันส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหน แล้วต้องบอกเลยว่าส่วนนี้แหละครับ คือหัวใจของเวชศาสตร์ฟื้นฟูเลยสำคัญมากๆจริง เพราะว่าการรักษานะครับมันไม่ใช่แค่การทำให้หายปวด แต่คือการทำให้เรากลับไปใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม หรือดีกว่าเดิม ดังนั้นข้อมูลที่ว่าเราเดินลำบากไหมหรือกิจกรรมอะไรที่เคยทำแล้วตอนนี้ทำไม่ได้ มันจะช่วยให้คุณหมอกับเราตั้งเป้าหมายร่วมกันได้ เป็นเป้าหมายที่มีความหมายกับชีวิตเราจริง ๆ ส่วนที่สามนะครับ อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลย เป็นเรื่องของความปลอดภัยล้วนๆ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ทีมแพทย์ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเสมอ มันเหมือนการ checklist ความปลอดภัยก่อนออกเดินทางนะครับ มีโรคประจำตัวอะไรไหม เคยรักษาอะไรมาบ้าง ยาที่กินอยู่มีอะไร ทุกอย่างต้องบอกให้หมด เพื่อที่คุณหมอจะได้วางแผนการรักษาใหม่โดยที่ไม่ไปขัดกับของเดิม หรือก่อให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนครับ ย้ำอีกทีนะครับสำคัญมากๆ คือเรื่องยาไม่ว่าจะเป็นยาที่คุณหมอสั่ง ยาที่ซื้อเอง สมุนไพร หรือแม้แต่อาหารเสริม บอกให้หมดนะครับ เพราะมันมีผลต่อการวางแผนการรักษาใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเราเอง มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ส่วนนี้เปรียบเสมือนการนำข้อมูลทั้งหมดที่เราให้มา มาผูกเข้ากับเป้าหมายในใจของเรา ว่าความคาดหวังของเราจากการรักษาครั้งนี้คืออะไร พอคุณหมอรู้เป้าหมายของเราแล้ว ทีนี้แหละครับ แผนการรักษามันจะไม่ได้มีแค่ โอเค กินยาตัวนี้ ฉีดยาตัวนั้น แต่มันจะกลายเป็นการรักษาที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะ เพื่อช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม นี่แหละครับที่เรียกว่าการรักษาที่มุ่งเน้นเป้าหมาย เอาละนอกจากจะกรอกแบบสอบถามให้เป๊ะแล้ว ยังมีเอกสารอีกชุดหนึ่งที่ถ้าเตรียมมาด้วยจะดีมากๆเลยครับ นี่คือ checklist ง่ายๆ หก ข้อเลยครับ ลองดูกันนะฮะ แบบสอบถาม ประวัติเก่า ผลเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ผลตรวจอื่นๆ แล้วก็ list ยากับข้อมูลโรคประจำตัว การมีเอกสารพวกนี้ครบมือจะช่วยคุณหมอต่อจิ๊กซอว์ภาพรวมสุขภาพของเราได้สมบูรณ์แบบ แล้วก็วางแผนได้ต่อเนื่องเลยครับ มาถึงตรงนี้น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า การเตรียมตัวทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำการบ้านส่งคุณหมอ แต่มันคือการสร้างทีมครับ ทีมที่ประกอบด้วยตัวเรากับทีมแพทย์ที่ทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือการฟื้นตัวของเรานั่นเอง และผลลัพธ์ที่ได้กลับมาจากการเตรียมตัวดีๆเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆครับ การคุยกับหมอจะตรงประเด็นขึ้นเยอะ แผนการรักษาก็จะเป๊ะและปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด มันคือทางลัดที่ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วย เป้าหมายของบางคนอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยครับ อาจจะเป็นแค่ อยากกลับไปทำสวนที่บ้านได้เหมือนเดิม แค่เนี้ย แต่มันมีความหมายกับชีวิตเขามาก หรือสำหรับอีกคนอาจจะเป็นการที่สามารถลุกขึ้นเดินไปตลาด ไปซื้อของกินของใช้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งใคร นี่ก็เป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันครับ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า แล้วเป้าหมายหลักในการฟื้นฟูของเราคืออะไร เพราะคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนดาวเหนือ เป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดในเส้นทางการฟื้นฟูทั้งหมดครับ